วันนี้พบกับแพทนะครับช่องน่ารักของทรัพย์วันนี้ผมมีภารกิจที่จังหวัดหนองคายพอดีพี่คนหนึ่งเขาทำกำไรตะปูนะครับ เหมือนลักษณะทรงคาเทีย ล้อมเพชรหาย เดี๋ยวพาทุกคนไปดูว่าพื้นที่เป็นยังไงสถานที่จะมีความยากง่ายแค่ไหน แต่ที่แน่ๆคือร้อนมาก ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เป็นใจด้วย ไปดูครับพื้นที่เป็นยังไง ภารกิจของเราวันนี้คือมาตามหากำไร หากำไรนะตะปูทองคำน้ำหนัก1 บาทนะครับ หายไปตอน ขุด อะไรครับมีเสียงแล้ว ใช่สิ่งที่เราตามหาไหม เจอเสียงน่าสนใจนี่ครับ มันจะคืออะไร ไม่น่าใช่ เดี๋ยวดู ถ้วยใหม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะทุกคน ตอนนี้คุณเดียเจอนะครับ ไปดูครับ อะไรเอ่ย ตัวชี้เป้าแทงลงเลย ขุดล้อม ขุดให้เป็น เสียงหายไปแล้ว ไม่ใช่ มาลุ้นกันครับ จะใช่หรือเปล่า ก็น่าใช่อยู่นะ นี่จะเป็นอะไรครับ เฮ้ย กลับบ้าน ขาดเว้ย ขาด เมิดได้ครบ ครับผม EP นี้ภารกิจสำเร็จแล้ว EP หน้าเจอกัน ผมจะไปไหนก็รอติดตามรับชมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นใจให้ด้วย ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย